ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
อีกหนึ่งซีรีส์จีนแนวเทพเซียนที่หลายคนรอคอย ตำนานรักผนึกสวรรค์ The Last Immortal กับการพบกันครั้งแรกของสาวน้อยเรตติ้งปัง จ้าวลู่ซือ กับพ่อหนุ่มหน้าสวย หวังอันอวี่ กับเรื่องราวภาคต่อของตำนานรักสองสวรรค์ เล่าถึงด่านเคราะห์ใหญ่ของหยวนฉี ลูกของสัจเทพอีเหอ กับสัจเทพตีเจียน ที่ในภาคสองสวรรค์ก็คือสร้างกูกับไปเจียนั่นเอง ส่วนทำไมต้องเปลี่ยนชื่อ ใครรู้วานบอกมาได้เลยค่ะ ยายก็อยากรู้เหมือนกัน หยวนฉีที่เป็นประจักษ์พยานในโศกนาฏกรรมของพ่อกับแม่ ที่จำต้องสละตนเพื่อปกป้องภพต่างๆ จากมหันตภัยหุนตุน เกิดความสะเทือนใจจนสูญเสียพลังวิเศษ กลายเป็นเซียนธรรมดา ได้ถูกส่งมายังสำนักเซียนเขาต้าเจ๋อในชื่อกู่จิ้น ปกปิดตัวตนไว้เพื่อความปลอดภัย เริ่มต้นการฝึกบำเพ็ญเพียรใหม่ตั้งแต่พื้นฐาน แต่ผ่านไปเป็นร้อยๆปีก็ยังไม่มีความคืบหน้า ครั้นพอได้ออกจากเขาไปร่วมงานใหญ่ครั้งแรก ก็ก่อเรื่องร้ายแรง โดนนางอิจฉาองค์หญิงหัวซูเผ่านกยูงหลอกใช้ ให้ทำลายการจุติของเฟิงอิน หงเพลิง นางเอกของเรา ทำให้ปฐมวิญญาณของนางแตกกระจายไปยังภพต่างๆ กู่จิ้นรู้สึกผิดมาก จึงอาสาจะตามหาปฐมวิญญาณของเฟิงอินกลับมาให้ครบ แก้ไขความผิดพลาดนี้ให้จงได้ อาจด้วยดวงชะตาของหยวนฉีในฐานะสัจเทพ และเฟิงอินในฐานะหงเพลิง สัตว์พาหนะคู่กายที่ลิขิตไว้ให้ผูกพันกัน ทำให้วิญญาณเสี้ยวหนึ่งของเฟิงอินได้ไปอาศัยอยู่ในไข่ของพูดวารี ผู้สายเยียวยาที่ฝังตัวอยู่แถวเขาต้าเจ๋อนะคะ เมื่อกู่จิ้นเก็บเอามาฟัก ก็ได้กลายร่างมาเป็นพูดน้อยตัวแสบ ที่พยายามเล่นงานกู่จิ้น เอาคืนที่เขาเคยคิดจะต้มนางเป็นไข่พะโล้ ช่วงนี้ฮาและน่ารักมากๆเลยค่ะ แม้กู่จิ้นจะไม่ถือโทษ แถมยังตั้งชื่อให้นางว่าอาอินนะคะ แต่ความแค้นฝังหุ่นของน้อนนั้นนะคะ ก็ถึงกับตรงหัวซางจิน ปรมาจารย์เจ้าสำนัก ต้องใช้อาคมผูกสัญญาเป็นนายบ่าวให้ทั้งคู่กันเลยทีเดียว โดยตรงหัวสัญญาว่า หากอาอินช่วยกู่จิ้น ตามปฐมวิญญาณของเฟิงอินมาได้ครบ สัญญานายบ่าวนี้จะยกเลิกอัตโนมัติ การผจญภัยของสองคู่หูจำใจ จึงจำเป็นต้องเริ่มขึ้น ระหว่างนั้นอาอินก็ได้ซึ้งถึงน้ำใจของกู่จิ้นที่คอยปกป้องนางเสมอ ส่วนกู่จิ้นก็เอ็นดูและผูกพันกับอาอินมากขึ้นทุกที ความรักของทั้งคู่ได้ก่อตัวขึ้นเป็นสายใยที่ลึกซึ้งแน่นหนา ท่ามกลางดราม่านานาประการที่ถาโถมมาไม่หยุด ทั้งเรื่องความต่างศักดิ์ต่างชนชั้น และการศึกระหว่างเผ่าปีศาจและเผ่าเซียน ที่มีมารร้ายตัวแม่คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง ทำให้สุดท้ายด้วยภาระหน้าที่ในฐานะสัจเทพ หยวนฉีจึงต้องทิ้งความสุขส่วนตัวในฐานะกู่จิ้น ทำร้ายอาอินคนที่ตนรักสุดหัวใจ ดังที่เฉลยไว้ตั้งแต่ฉากแรกค่ะ แต่อย่าเพิ่งท้อใจไปทุกคน อย่าลืมว่านี่คือโลกของเทพเซียน ในที่สุดหลังจากผ่านไป หนึ่งพัน ปี อาอินก็ comeback ค่ะ เมื่อเฟิงอินจุติใหม่ได้สำเร็จ คราวนี้นางก็มายังสูงส่งเพียบพร้อม ทั้งศักดิ์และสิทธิ์ที่สำคัญสวยและเก่งมากๆด้วย ยายเนี่ยรอดูเลยว่านางเอกของเราจะตอกหน้าเอาคืน พวกที่เคยดูถูกนางไว้ยังไงมั่ง เห็นว่าเรื่องนี้ตามต้นฉบับนิยายจบดีอยู่นา ถ้าฉบับซีรีส์จะคงไว้ตามนั้น ยายจะยอมกินผักไม่กินเนื้ออาทิตย์หนึ่งเลยเอา สุดท้ายยายฝากทุกคนช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย